เกิดวันอาทิตย์ค่ะบอกเลยค่ะดวงการงานเนี่ยคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนยศสำหรับคนที่เกิดวันอังคารการเงินคุณขาช่วงระหว่างนี้การเงินดี ดีเช็คดวงเด็ดเจ็ดวันเกิดประจำวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกเจ็ดดวงใครจะเป็นเช่นไรค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์รอฟังกันเลยนะคะเริ่มต้นจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะบอกเลยค่ะดวงการงานเนี่ยคุณขาประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนยศมีโอกาสที่ได้รับตำแหน่งในส่วนของหน้าที่การงานใครรองานอยู่คุณขาบอกเลยสมความปรารถนาเรื่องงานถือว่าดีมากค่ะมาสู่เรื่องราวของการเงินนะคะคุณขาต้องระมัดระวังนิดหนึ่งคุณขาช่วงระยะที่ผ่านมาคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะการเงินใช้จ่ายเยอะมากมากมากเอาง่ายๆคือคุณเอ็นเป็นนักช็อปออนไลน์คุณขาช็อปทุกสิ่ง everything jingle bell ไม่หยุดไม่พักไม่ได้นะคะคุณขาคุณอะไรจะชอบทั้งหมดไม่ได้นะคะต้องเลือกสิ่งที่สำคัญค่ะที่ผ่านมาใช้จ่ายเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องราวของออนไลน์งั้นดิฉันแนะนำแบบนี้ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงระวังการเงินต้องระมัดระวังงานดีเงินเริ่มเก็บและทุกอย่างจะดีค่ะมาสู่เรื่องราวของความรักสำหรับคนโสดนะคะดิฉันบอกเลยค่ะคุณขาจะได้จับมือกับใครสักคนหนึ่งนะคะแต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณขาได้แค่เพียงกายแต่ใจยังไม่ได้คุณอย่าใจร้อนคุณขาคนเกิดวันที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยฮะรักง่ายมากนะคะต้องใจร่มๆอย่าหัวใจมักง่ายกับคุณขาเดี๋ยวความรักจะพังฮะช่วงนี้สำหรับใครโสดสานความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันไปก่อนใช้เวลาสามเดือนห้าเดือนค่อยบอกรักถ้าคุณบอกรักเลยคบแค่เจ็ดวันคุณขาพังแน่นอนความรักสำหรับคนโสดไม่ดีแน่ต้องรอนิดนึงแล้วจะดีค่ะ มาสู่เรื่องราวของคนมีคู่คุณขาดิฉันบอกเลยค่ะคุณช่วงนี้เป็นช่วงระวังที่คุณต้องระมัดระวังค่ะประคองความรักไว้ให้ดีที่สำคัญอย่าโกหกซึ่งกันและกันค่ะปัญหาคนเกิดวันอาทิตย์เป็นแบบนี้ค่ะจริงๆเจตนาเขาไม่ใช่แย่นะเขาไม่ได้โกหกเป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่ค่ะแค่เขาโกหกเพื่อรักษาน้ำใจคุณค่ะคุณขาอ้าวอาทิเช่นคุณแบบนั้นแบบนี้เขาก็รู้สึกว่ารักษาน้ำใจหน่อยพูดไปก็ไม่ดีค่ะแต่ดิฉันบอกแบบนี้ค่ะอะไรสู้พูดเรื่องจริงกันได้พูดกันความจริงไปเลยค่ะคุณคะยุติข้อขัดแย้งด้วยคำว่าชัดเจนนะฮะชีวิตคู่ระมัดระวังนิดนึงในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องคำพูดค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพคุณขาคนเกิดวันที่ต้องระมัดระวังหากคุณมีภาวะภูมิแพ้ติดตัวอยู่แล้วคุณมีภาวะเรื่องราวที่อ่อนแอเกิดจากการพักผ่อนน้อยนอนน้อยคุณขาแล้วการกินเนี่ยคุณกินแบบระนาวเลยคุณขาต้องระมัดระวังช่วงนี้กลับมาดูแลตัวเองออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบห้าหมู่คุณขาแล้วทุกอย่างจะดีกับเรื่องราวของสุขภาพค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะดวงการงานนะคะใครคิดกำลังจะหางานใหม่ใครคิดจะย้ายงานในช่วงนี้นิ่งๆก่อนนะคะใจร่มๆค่ะคุณมีโอกาสหนีเสือปะจระเข้นะคะเดี๋ยวอยากให้คุณอดทนการการทำงานเดิมไปก่อนคุณคะอย่าเพิ่งคิดจะเปลี่ยนหรือโยกย้ายเพราะสุดท้ายท้ายสุดฮะเมื่อคุณไปปั๊บคุณจะอยู่ได้ไม่นานตามดวงคุณคะนั้นตลอดเดือนสิงหาคมอดทนนิดนึงทำให้มันดีที่สุดเมื่อคุณผ่านในช่วงที่ความคิดตรงนี้ได้เนี่ยแล้วทุกอย่างจะดีคุณขา ดวงการเงินนะคะบอกเลยค่ะคุณขาช่วงนี้วาสนาทางการเงินดีมากคุณช่วงนี้มีคนมา support คุณในเรื่องของเงินฮะหรือได้เงินจากความพอใจเงินคอมมิชชั่นต่างๆช่วงนี้การเงินถือว่าดีมากๆค่ะ ช่วงความรักของคนโสดค่ะดิฉันบอกเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณไม่อยากมีใครเลยคุณขาเข็ดใช่ไหมคะเรื่องความรักคุณขาความรักของคุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกคุณเบื่อใช่ไหมคะคุณหลายคนโดนใจคำพูดนี้ค่ะดังนั้นใครที่โสดนะคะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่อยากมีความรักเลยเพราะที่ผ่านมามันบอบช้ำมันเรียนรู้แล้วความรักมันคือสิ่งที่มันมันสวยงามนะฮะแต่เขาคงจะเบื่อในช่วงนี้นั้นใครที่เกิดวันจันทร์โดยส่วนใหญ่เนี่ยความรักจะเริ่มกลับมารักตัวเองจนทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองดีที่สุดค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะที่เกิดวันจันทร์ค่ะช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงที่คุณต้องนิ่งให้มากที่สุดคุณคะใส่ปากมากไปก็มีปัญหาใส่ใจมากไปก็ทุกข์ใจค่ะนิ่งให้เขาคิดให้ได้ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่ความรักของคุณเองเนี่ยคนรักหรือคู่รักของคุณเนี่ยเป็นคนที่เอาแก่ใจตัวเองเป็นคนที่พูดจาเนี่ยขวานผ่าซากไม่มีความมีน้ำใจช่วงเป็นแค่เฉพาะช่วงนี้นะคะคุณต้องนิ่งให้มากที่สุดค่ะไม่ชวนทะเลาะอะไรก็ตามที่มันรู้สึกหนักปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะมาสู่เรื่องสุขภาพนะคะสิ่งที่ต้องเตือนเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของช่องปากค่ะเรื่องฟันคุณช่วงนี้อาจจะมีปัญหามีฟันแตกฟันร้าวฟันคลอนเกิดจากการทานของแข็งคุณขาต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้เลี่ยงของแข็งได้ให้เลี่ยงค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะดวงการงานขึ้นหม้อคุณขาฟังรู้สึกยังไงคะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเองค่ะทำอะไรก็ถูกไปหมดคุณขาทำนั้นก็ดีทำนั้นก็ดีทำนี้ก็ดีที่สำคัญดวงขึ้นคุณขาใครทำธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้ต้องบอกค้าขายดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเป็นช่วงจังหวะที่ดวงดีตลอดเดือนสิงหาต้องรีบกอบโกยนะคะคุณ มาสู่เรื่องราวของการเงินคุณขาช่วงระหว่างนี้การเงินดี ดีเก็บซะหน่อยนะคะหลายคนที่เกิดวันอังคารโดยส่วนใหญ่ช่วงขาขึ้นแบบนี้ช่วงเงินดีแบบนี้ซื้อระนาวเลยค่ะตอนนี้ต้องลำดับความสำคัญนะคะอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นนะคะเก็บให้มากเพราะช่วงการเงินช่วงนี้ดีมากค่ะ มาสู่เรื่องราวของความรักนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณขาคุณกระวนกระวายใจในเรื่องราวของความรักคุณเอาง่ายๆช่วงระหว่างที่เป็นช่วงระหว่างที่คุณคารามายค่ะคุณขาคุณคันมากนะคะคุณขาช่วงนี้ดิฉันแนะนำหาใจร่มๆคุณขาลดความรู้สึกที่อยากมีลงมาหน่อยคุณเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่ความรักเนี่ยดิฉันยังไม่แนะนำค่ะเพราะสุดท้ายดิฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณเจอในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเจอคนมีเจ้าของหรือเปล่าคุณมีดวงเสี่ยงมากๆนะคะสำหรับการเจอใครสักคนหนึ่งที่บอกคุณว่าช่วงนี้ดิฉันโสดกระผมโสดต่างๆแต่จริงๆแล้วคุณขาเขากำลังอยู่ในช่วงดูว่าฉันจะเลิกดีไหมแสดงว่ายังไม่ชัดเจนคุณขาร้อยชัดเจนก่อนแล้วค่อยรักกันถือว่าดีนั้นช่วงนี้คนโสดนิ่งๆไว้ถือว่าจะดีค่ะมาถึงคนที่มีคู่ค่ะช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะคุณขาคุณเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคุณสามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่ยุคปัจจุบันได้แปลว่าความรักเนี่ยอาจจะหายไปหน่อยค่ะแต่ความเข้าใจและความสัมพันธ์มีกันมากขึ้นคุณขาหลายคนโดยส่วนใหญ่ใช้ชีวิตต้องบอกว่าเข้าใจกันมากขึ้นมันเลยทำให้ดูรักกันมากขึ้นเอาง่ายช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าดีไม่ได้แย่ค่ะ มาถึงเรื่องราวของสุขภาพนะคะที่ฉันบอกคุณแบบนี้ค่ะใครหลายคนที่ใช้ชีวิตเปลืองค่ะใช้ร่างกายเปลืองพักผ่อนซะหน่อยคุณขาบางคนทุ่มเทแบบสุดๆเลยค่ะนอนเที่ยงคืนนอนตีหนึ่งนอนตีสามบางคนก็มีความรู้สึกทุ่มสุดชีวิตกลางแดดกลางฝนลุยทั้งหมดเลยอันนี้ค่ะมีโอกาสป่วยได้ต้องระมัดระวังช่วงนี้เรื่องสุขภาพคุณต้องซ่อมแซมพักผ่อนให้เพียงพอไม่งั้นจะมีโอกาสน็อกได้ต้องระมัดระวังค่ะ มาถึงคนที่เกิดวันพุธค่ะไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะดิฉันสรุปให้เรียบร้อยแล้วค่ะดวงการงานนะคะต้องบอกช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณอย่าทะเลาะกับใครเด็ดขาดคุณขาเป็นช่วงระหว่างที่เพื่อนร่วมงานคุณอาจจะมีประเด็นอาจจะมีปัญหาแต่เรานิ่งให้มากที่สุดคุณขาอะไรที่ขอโทษได้ให้ขอโทษอย่าก่อเกิดให้เป็นเรื่องเด็ดขาดเมื่อก่อเกิดเป็นเรื่องเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยค่ะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเพราะรู้สึกหนักใจและทรมานใจค่ะแต่ถ้าเกิดคุณนิ่งเงียบแล้วทุกอย่างก็จะดีคุณขา มาถึงเรื่องดวงการเงินคุณขาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนค่ะการเงินดีดีคุณขาช่วงระหว่างเนี่ยเงินพิเศษเงินจ็อบพิเศษหรือเงินก้อนโตที่คุณไม่ได้รับมานานแล้วมีโอกาสจะได้ประจำเดือนสิงหาคุณขาคุณจะมีโอกาสที่ดีเมื่อได้มาแล้วนะคะส่วนหนึ่งก็เก็บออมไว้ส่วนหนึ่งไปทำบุญซะหน่อยถือว่าเป็นเงินแห่งความโชคดีคุณขามาสู่เรื่องราวของความรักนะคะคนโสดค่ะดิฉันบอกเลยช่วงระหว่างนี้คุณขาคุณอย่ารู้สึกผูกพันกับใครในช่วงนี้นะคะเพราะว่าสุดท้ายคุณจะได้แค่เพื่อนค่ะแค่เพื่อนเท่านั้นจริงๆคุณขาความรักในช่วงเนี้ยสำหรับคนโสดไม่แนะนำเลยเพราะว่ายิ่งไขว่คว้ายิ่งขวนขวายยิ่งทรมานใจเพราะเขาไม่ได้รักคุณเขาแค่อยากเป็นเพื่อนกับคุณเท่านั้นค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้เข้ากันดีค่ะเข้าใจกันมากขึ้นรู้สึกเจอเรื่องราวที่ผ่านมาหนักๆแม้ที่ผ่านมาเหมือนจะเลิกกันนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณคะคุณก็เข้าใจกันเดินมาถึงได้วันนี้จากนี้ต่อไปเชื่อว่าความรักสำหรับคนมีคู่จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มาสู่เรื่องราวของสุขภาพนะคะช่วงระหว่างนี้สามวันดีสี่วันไข้เช่นกันฮะกระปิดกระปอยสามวันป่วยสี่วันไอห้าวันนอนไม่หลับสารพัดมากมายกลับมาดูแลตัวเองนะคะแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะดวงการงานนะคะช่วงระหว่างนี้มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอย่าปฏิเสธค่ะใครที่ทำงานบริษัทต่างๆแล้วบริษัทจะส่งคุณไปเรียนรู้เรื่องราวบางอย่างแล้วคุณไม่อยากเรียนไม่ได้นะคะคุณต้องเปิดใจเปิดโอกาสแล้วที่สำคัญแบบนี้ค่ะใครหลายคนว่างงานอยู่หรือใครหลายคนที่อยากจะเรียนรู้อะไรให้เรียนรู้ทันทีคุณคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะการเรียนรู้ที่จะทำให้คุณไปประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างมั่นคงอย่าลืมนะคะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่าปิดกั้นแล้วทุกอย่างจะดีค่ะมาสู่เรื่องราวของการเงินนะคะคุณขาใครที่เกิดวันพฤหัสค่ะคุณขาต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณเองจะมีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ต้องระมัดระวังนะคะแต่สำหรับใครอาจารย์ขาไม่อยากเจอสิ่งเหล่านี้ทำยังไงคุณลองไปฟาดเคราะห์ดูหน่อยทำยังไงทราบไหมคะคุณลองเอาเงินเนี่ยค่ะไปหยอดสำหรับตู้ชำระหนี้สงฆ์นี่เป็นเคล็ดลับนะคะลองทำดูค่ะแล้วเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นคุณจะไม่เจอรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสดค่ะที่ฉันบอกเลยช่วงนี้คุณจะกลายเป็นมือที่สามนะคะสำหรับใครหลายคนค่ะที่กำลังอยู่ในช่วงดูใจกันคุยกับใครอยู่หรือกำลังมีความรู้สึกว่ามีคำหวานจากคนรักที่กำลังเริ่มต้นในการคุยคุณขาต้องเช็คดูดีๆค่ะเขามีใครอยู่หรืออย่างบางทีเขาอาจจะคุณหลอกดาวก็ได้เขาอาจจะบอกคุณว่าโสดนะแต่จริงๆเขายังไม่เคลียร์กับคนรักเก่ากับกายคุณจะเป็นมือที่สามเคลียร์ให้ดีนะคะเช็คให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ เรื่องของคนมีคู่ค่ะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์สำหรับใครที่รอมานานรอการขอมั่นหมายงานแต่งงานคุณขาเตรียมรอมีโอกาสค่ะสำหรับใครที่รอการมีลูกทำทุกสิ่งอย่างและไม่มีโอกาสจะมีคุณขาโอกาสดีของคุณมาแล้วโดยเฉพาะเรื่องราวของคนมีคู่ค่ะ มาถึงเรื่องราวของสุขภาพคุณขาใครหลายคนหาอาจารย์ขาที่ผ่านมารู้สึกอ่อนแอเหลือเกินอาจารย์ขาชีวิตหนูมีความรู้สึกแบบไม่สบายตัวไม่สบายใจคุณแต่ช่วงนี้คุณกลับมารักตัวเองซะหน่อยนะคะเพราะชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นเมื่อคุณใส่ใจตัวเองจากนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะดวงการงานนะคะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่งานคุณดีค่ะมีโอกาสได้รับเลือกมีโอกาสมีตัวเลือกในส่วนของงานที่คุณจะต้องพิจารณาว่าเอ๊ะฉันจะไปดีไม่ไปดีไปซ้ายไปขวาจังหวะงานคุณดีมากเลือกให้ดีตัดสินใจให้ดีพิจารณาให้ดีว่าจะไปทางไหนทุกอย่างจะดีมากมายเพราะช่วงนี้การงานดีมากค่ะ มาสู่เรื่องราวของการเงินนะคะ คุณขาหาง่ายจ่ายคล่องกับคุณขาช่วงระหว่างนี้เงินดีดีเก็บซะหน่อยคุณขาไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะคิดแบบได้เงินมาจะซื้อซ้ายซื้อขวาซื้อหน้าซื้อหลังอำนาจมีในการซื้อก็จริงแต่เก็บซะหน่อยเก็บเงินสดให้มากที่สุดถือว่าจะดีสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ มาสู่เรื่องราวของความรักนะคะโดยเฉพาะคนโสดค่ะที่ฉันบอกเลยคุณขาคุณโชคดีมากความรักแบบปุ๊บปั๊บนะคะคุณขามีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากประจำเดือนสิงหาค่ะใครที่โสดฉันอิจฉาจังเลยคุณขาคนนั้นก็ดีคนนั้นก็มาคนนี้ก็อยากได้อยากครอบครองคุณตัดสินใจดีๆค่ะคำว่าปุ๊บปั๊บแปลว่าเดี๋ยวก็จะมาแบบเร่งด่วนค่ะมาปั๊บฉันอยากเป็นแฟนกับเธอเลยพิจารณาดีๆนะคะดูดีๆถ้าคุณเลือกให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ สำหรับชีวิตของคนมีคู่ที่เกิดวันศุกร์นะคะคุณคลั่งรักมากช่วงระหว่างที่คุณเอาใจแฟนคุณผิดปกติหรือแฟนคุณเองเนี่ยเอาใจคุณผิดปกติคุณขาซึ่งเรื่องราวเหล่านี้อย่าไปมองผิดปกตินะคะคิดซะว่าเป็นเรื่องดีค่ะเหมือนเขาจะรู้สึกว่ารักคุณมากขึ้นเหมือนเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดเป็นช่วงระหว่างปรับตัวถือว่าดีมากค่ะ มาสู่เรื่องสุขภาพนะคะคุณขาดิฉันบอกเลยคนเกิดวันศุกร์ดีวันดีคืนจริงๆค่ะเพราะคุณเองกลับมาดูแลตัวเองใครหลายคนเริ่มหาเวลาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายเล่นโยคะเล่นกิจกรรมต่างๆเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นอันนี้คิดถูกแล้วค่ะคุณขาสำหรับใครหลายคนกำลังจะปรับตัวโดยเฉพาะคนเกิดวันศุกร์นะคะกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองออกกำลังกายดูแลสุขภาพทุกอย่างจะดีค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะดวงการงานช่วงนี้คุณอารมณ์แปรปรวนค่ะคุณเหมือนขึ้นขึ้นลงลงค่ะหงุดหงิดง่ายมากคุณต้องใจร่มร่มนะคะถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับหัวหน้างานมีปัญหากับตัวเองส่งผลให้คุณเนี่ยไม่อยากทำงานหรืออาจจะคิดเลวร้ายคือคุณอาจจะโดนพิจารณาให้ออกจากงานจากความหัวร้อนของคุณช่วงนี้ใจเย็นหน่อยค่ะแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ มาสู่เรื่องการเงินนะคะคุณขาการเงินไม่ได้แย่ค่ะเพราะการเงินกำลังจะดีผลิดอกออกผลคุณขาใครที่ซื้อคอนโดจะปล่อยเช่าใครที่ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆหรือใครก็ตามใดๆที่มีงานทำหาคุณขาการเงินนะฮะส่งผลจากงานที่ทำอันนี้ถือว่าดีมากแต่ต้องเก็บให้ได้นะคะคุณขาเงินเข้ามาเยอะไม่ใช่ประเด็นค่ะประเด็นอยู่ที่คุณเก็บได้ไหมเก็บเงินให้ได้แล้วทุกอย่างจะดีค่ะมาสู่เรื่องราวของความรักนะคะโดยเฉพาะคนโสดค่ะช่วงนี้คุณฮอตมากคุณขาคุณฮอตฮอตมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากดิฉันเตือนคุณนะคะคุณอย่าหลงละเลงนะคะว่าช่วงนี้คุณสวยคุณอย่าหลงละเลงนะคะว่าช่วงนี้คุณหล่อแล้วคุณอย่าหลงละเลงว่าคุณเนี่ยรับมาหลายคนแล้วไว้พิจารณาคุณขาคบทีละคนหากไม่งั้นคุณสับรางไม่ทันชีวิตรักพังกลับไปโสดเหมือนเดิมนะคะคุณขาคุณคบทีละคนอย่ามักมากในเรื่องความรักคุณขาเอาง่ายๆว่าเลือกดีๆสักคนแล้วลองคบดูเท่านั้นเองอย่าคบหลายคนเดี๋ยวมันจะพังนะคะคุณ สำหรับคนมีคู่นะคะ คุณขามีโอกาสใน plan งานในการเที่ยวก็ plan ซะหน่อย ใครมีเวลาที่ลงตัวกับคนรักคู่รัก อย่าปล่อยให้ห่างเหินแบบที่ผ่านมา ที่ผ่านมาความรักเริ่มถามคุณแล้วค่ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาเลยเหรอแม้กระทั่งกินข้าวดูหนังยังไม่มีเลยเห็นไหมคุณเริ่มถูกทวงถามจากความรักแล้วค่ะคุณขาปีนี้โดยเฉพาะประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะคุณหาเวลานะคะ ไป relax ไปพักผ่อนกับเรื่องความรักกับคู่รักของคุณแล้วทุกอย่างจะดีค่ะมาสู่เรื่องราวของสุขภาพนะคะ ช่วงระหว่างนี้คือต้องบอกว่าเส้นเอ็นเส้นยึดข้อเข่าข้องอ คอบ่าไหล่สารพัดเลยค่ะคุณขาปวดเมื่อยตัวมากมาย คุณลองไปกายภาพนะคะ ลองหาวิธีการที่ relax ตัวเอง ยืดเส้นยืดสายหรือไม่ก็ไปนวดนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมีความคลี่คลายเส้นต่างๆ จะได้ไม่ยึดเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ได้แย่มากค่ะ แค่ดูแลตัวเองเท่านั้นนะคะ คุณขา
ซินแสเป็นหนึ่ง